คนบันเทิงดนตรีกีฬาแฟชั่นรวมตัวร่วมเป็นสักขีพยานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจับมือช่อง 7 HD สร้างสรรค์สื่อเพื่อการศึกษาและสังคมยั่งยืน พิธีลงนามความร่วมมือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและช่อง 7 HD สร้างสรรค์สื่อเพื่อการศึกษาและสังคมยั่งยืนสุดคึกคัก ผู้บริหารสื่อทุกแวดวง บันเทิงดนตรีกีฬาแฟชั่นพร้อมนักแสดงช่อง 7 HD นำทีมโดยไมค์ภัทรเดชหลุยเฮสร่วมเป็นสักขีพยาน บรรยากาศพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่าง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง 7 HD สร้างสรรค์สื่อเพื่อการศึกษาและสังคมยั่งยืนณเรือนจุฬานฤมิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความอบอุ่นมีคณะผู้บริหารจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้บริหารผู้ผลิตสื่อในแวดวงบันเทิง ดนตรีกีฬาและแฟชั่นให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยาน การลงนามในครั้งนี้มากมายได้แก่คุณไบรอัน แอลมาคากรรมการผู้จัดการบริษัทเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด มหาชน คุณกิติกรเพ็ญโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเฮลิโคเนีย เอชกรุ๊ปจำกัด ดร.ชวันวัฒน์อริยวรารมณ์ ประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้ง บริษัท T&B Media Global ประเทศไทย จำกัดคุณจิตตินัท อัศดามงคล ประธานวันแชมเปี้ยนชิพ ประเทศไทย คุณจิรัตน์บวรวัฒนะ CEO และณัฐพลบวรวัฒนะ CMO บริษัท Independent Artist Management จำกัด คุณสิริพิษวิมลโนด CEO บริษัทมากกว่าฝันจำกัด และคุณภาคณทองธีรโชติกรรมการผู้จัดการบริษัท All by Base จำกัด พร้อมทั้งนักแสดงจากช่อง 7 HD นำโดยไมค์ภัทรเดชสงวนความดี หลุยเฮส เจนนี่ชยิสราวัฒนานาวิน ร่วมด้วยนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแก้มยานิสาธีราธร มันนี่กิจจำนงจำนงกิจ และผู้ประกาศข่าวไอซอนสวรรค์ผู้วิจิตรบัวบูชาปุณณนันท์นอกจากศาสตราจารย์ดร.วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD ร่วมกันลงนามบันทึกความร่วมมือแล้วยังได้ร่วมเปิดมุมมองวิสัยทัศน์ผู้บริหาร หัวข้อ Future Media Trend in the Era of AI อีกด้วย โดยทั้งคู่ได้กล่าวถึงการร่วมมือกันครั้งนี้ว่า ศาสตราจารย์ดร.วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า เรามุ่งมั่นที่จะเตรียมความพร้อมให้นิสิตและเยาวชนสำหรับโลกยุคดิจิทัล ความร่วมมือนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการพัฒนาสื่อที่สร้างสรรค์และมีคุณภาพเพื่อขับเคลื่อนสังคม การทำงานร่วมกับช่อง 7 HD ซึ่งเป็นผู้นำสื่ออันดับหนึ่งที่อยู่คู่ประเทศไทยมายาวนาน จึงมีผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรม และที่สำคัญคือมีอุดมการณ์ร่วมกันในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดี เพื่อเยาวชนและสังคมจะช่วยให้นิสิตได้เรียนรู้และมีประสบการณ์จริง ในการผลิตและสร้างสรรค์สื่อที่มีคุณภาพ เป็นการขับเคลื่อนเพื่อสังคมที่ดีและยั่งยืน คุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์ กรรมการผู้จัดการช่อง 7HD กล่าวว่า เรายินดีมากที่ได้ร่วมงานกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การสนับสนุนเยาวชน เป็นสิ่งที่เรามุ่งมั่นมาตลอด ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างโอกาสใหม่ๆสำหรับเยาวชนควบคู่ไปพร้อมกับการพัฒนา สื่อที่มีคุณภาพเปิดโอกาสให้นิสิตได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ผลิตสื่อในรูปแบบต่างๆ พร้อมร่วมมือต่อยอดการพัฒนา AI ที่ฉลาดในการสื่อสาร เพื่อตอบโจทย์สังคมยุคปัญญาประดิษฐ์ให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของความเชื่อมโยงระหว่าง สถาบันการศึกษาและอุตสาหกรรมสื่อเพื่อยกระดับการศึกษาไทยให้มีคุณภาพด้วยสื่อสร้างสรรค์ และนำไปสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน